สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่ที่สนามภูมิไพลินนะครับนำตัวปืนไทยๆของเรานะครับกระบอกนี้ ปืนลูกซอง เดี่ยวหักลำไทยประดิษฐ์ ทะเบียนนำจดปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ เอามายิงกับตัวกระสุนที่เรียกว่าเป็นกระสุนแบบพิเศษ สามชิ้นนะครับ นำปืนออกมาทุกๆครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อน เช็คนะครับปืนกระบอกนี้ปลอดภัย นะ นี่ ใช้ตัวพระเอกของเรานะครับก็คือปืนหักลำ ชื่นชอบมากนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้นะเอามายิงกับกระสุนนะครับ ได้แก่ เม็ดบีบีกันนะครับก็คือแกะเอาเจ้าตัวเม็ดตะกั่วออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่บีบีกันเนี่ยเข้าไปแทนอัดได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม เม็ดนะผมหยอดแล้วก็นับไปนะครับแต่ละเม็ดเนี่ยหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กรัมอัดเข้าไป ยี่สิบสาม เม็ดนะครับอันนี้คือ นัดที่หนึ่ง นะต่อไปนะครับเป็นข้าวสาร นะอัดข้าวสารเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกนัดหนึ่งนะครับนัดที่สอง แล้วก็ตัวนี้ นะเป็นน้ำตาลนะครับที่จริงเนี่ยอยากจะใช้เป็นเกลือเม็ดแต่เกลือเม็ดที่บ้านผมไม่มีนะครับผมก็ลองใช้เป็นน้ำตาลแทนนะลองยิงดูนะครับทั้งสามแบบนี้จะยิงที่ระยะประมาณสัก สามถึงสี่ ก้าวเดินนะกับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะครับนี่ ความยาวของตัว ลำกล้องนี่ก็ประมาณสัก สองช่วงครึ่งนะครับสองช่วงครึ่ง นะปืนไทยๆของเรานะครับนี่เดี๋ยวลองดูนะครับ มาทีนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบนะครับการยิงกระสุนแบบพิเศษนะสามชนิดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือจะเป็นตัว เม็ดบีบีกัน นี่ แล้วก็ตามด้วยข้าวสาร แล้วค่อยตบท้ายด้วยไอ้เจ้าตัวน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะเกิดการเผาไหม้นะและอาจจะเป็นคราบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บไว้ณสุดท้ายเลยนะครับเจ้าตัวน้ำตาลอ่ะลองดูนะครับ จะลองยิงที่ระยะประมาณสัก เนี่ย สามถึงสี่เมตรนะครับไม่ได้ไกลนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ ลองดู เริ่มจากบีบีกันก่อนนะครับนัดที่หนึ่ง อ่ะลองดูนะครับ งานนกยิงทุกครั้งนะครับยิงมือเดียว นะครับไปที่กลางตัวเลยนัดที่หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สบาย เดี๋ยวไปดูที่ตัวเป้ากันนะนัดแรกนะครับ ได้ นี่คือบีบีกันนะครับ ใส่ไว้ยี่สิบสามเม็ด นะก็น่าจะ น่าจะครบแหละ <laughs> นะน่าจะครบนะครับนี่คือบีบีกันนะนัดที่หนึ่งนะครับ นัดต่อไปนะครับเป็นข้าวสาร นะครับตัวนี้ ระยะเดียวกันนะครับเปลี่ยนเป้าใบใหม่เลย อ่ะใส่เข้าไปนะครับ ยิงกับหักลำไทยประดิษฐ์ มา เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะ ไปดูที่ข้าวสารกันนะครับ ไป นี่คือ ร่องรอยนะครับของข้าวสารนะครับทั่วเป้าเลย นะทั่วเป้านะครับ นี่ สังเกตว่า บางจุดก็ทะลุบางจุดก็เป็นแค่รอยบุบนะครับนะแค่นั้นเอง แต่ว่าทั่วเป้าเลยนะครับยิงกับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะครับตัวนี้ สุดท้ายนะครับจะเป็นน้ำตาลนะครับเจ้าตัวนี้ ระยะเดียวกัน มา พร้อมนะครับไป โอเคครับปืนปลอดภัยนะ โอ้โห อันนี้คือ เม็ดน้ำตาลนะครับเป็นผงเลยนะเป็นผงนะครับรู้สึกว่า มันจะมีร่องรอยนะครับเพียงแค่ตำแหน่งเดียวก็คือก้อนนี้นะอาจจะเกิดจากหมอนนะครับที่ไปกับกลุ่มของน้ำตาลนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยเป็นผงหมดเลย เป็นฝุ่นนะครับอันเนี้ย เข้าจุดเดียวนะครับจุดนี้ นะก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับการยิงกระสุนสามแบบนะครับก็คือเจ้าตัวเม็ดบีบีกัน ข้าวสารแล้วก็ น้ำตาลนะครับน้ำตาลนะ ตรวจสอบนะครับเรื่องของตัวปืนก่อน นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างเห็นนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับตัวปืนเรียบร้อยดีเพราะว่า recoil ไม่ได้เยอะเลยอย่างที่เห็นไปในวิดีโอนะครับตอนที่ยิงว่า recoil น้อยมากนะ โอเคนะครับเป็นการถนอมตัวปืนที่ที่ดีนะได้ยิงด้วยแล้วก็ไม่ต้องลุ้นนะครับว่าปืนเนี่ยจะพังเพราะ recoil น้อยมากทีนี้มาดูนะครับเรื่องของความอันตรายของแต่ละแบบกันนะ เริ่มต้นจากตัวเม็ดบีบีกันก่อนนะครับ กระสุนแบบนี้นะนี่คือเป้าแรกของเรานะครับเม็ดบีบีกัน เข้าเนี่ยรู้สึกว่าจะจะดูแล้วน่ากลัว นะน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับนี่คือตัวเม็ดบีบีกันนะ ต่อไปนะครับเป็นข้าวสาร นะ เม็ดข้าวสารนะครับมันก็จะอย่างที่บอกไป นะ บางจุด มันก็ทะลุบางจุดก็ไม่ทะลุนะครับนี่ข้าวสาร นะ สุดท้ายนะครับก็คือน้ำตาล นะเจ้าตัวนี้นะครับน้ำตาลเนี่ย จะมีกลุ่มนะครับที่เข้าไปก็คือแค่ตรงนี้นะครับจุดเดียวตอนนั้นเนี่ยเป็นผง ที่แรกผมนึกว่ามันเข้าไปทั่วเป้านะครับแต่ไม่ใช่อันนี้คือผง นะเป็นผงน้ำตาลนะครับนี่ เข้าแค่ตรงนี้ นะเพราะนั้นก็ยิงทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างของแต่ละแบบนะครับนี่กับตัวปืนลูกซองหักลำไทยประดิษฐ์ นะครับโอเค นะวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ การดัดแปลงกระสุนเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูนะถ้าไปไปได้ก็อย่าทำตามนะครับโอเค ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ